สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก๋ค่ะ
เอค่ะ พบกับเราสองคนในรายการ สด
สอด แซ
แซ่บ่
บวันนี้ผมกระพือเหลือเกิน
แซ่บมากแซ่บตรงผมพี่เก๋เนี่ยแหละค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ
ตื่นมาแล้วเต็มเหมือนกันหน้าเต็ม
ใช่ค่ะตื่นมาก็แบบปากแดงระเรื่อ
อ๋อวันนี้เดี๋ยวนะคะ
อันนี้แบบปากดูมีเลือดฝาด
เลือดฝาดแรงด้วยค่ะ
ธรรมชาติมากพี่ไม่ได้ทาอะไรเลย แต่งหน้าไม่ทัน
เอาแต่งหน้าไม่ทันคือมาปุ๊บตื่นปั๊บ
นี่แบบอย่างนี้เลย
หนูถามความเป็นจริงเลย แสบมาเลย
<laughs> นะวันนี้นะ เราสองคนนี่ต้องพยายามสวยสู้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้แขกรับเชิญของเรานะ พิเศษพิเศษค่ะ นางผู้นี้นะคะ เธอมีตำแหน่งค่ะ มีมงกุฎแอนมีสายสะพายด้วย
นี่ได้รับมงมานะคะมงลงมาเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
กับมิสแกรนด์
ค่ะ
รอติดตามดีกว่าว่า
มิสแกรนด์ไทยแลนด์
มิสแกรนด์ไทยแลนด์
ใช่แล้วเธอนี่ก็เป็นแบบคนแรกเลยที่ได้ตำแหน่งนี้
ใช่จะบอกว่าตอนแรกที่เดินเข้ามาและเห็นคือมาถึงปุ๊บ
ใช่สวยสะพรึง
สะพรึงมากแล้วนี่คือมาหน้าสดมาก
แล้วเมื่อวานเนี้ยครีบอกว่าเฮ้ยวันนี้ครีจะไม่มานะ เพราะว่าครีมีธุระอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเดินเข้ามาแล้วเราเจอผู้หญิงคนหนึ่งปากแดงแล้วแบบหน้าสวยมาก คนนี้เหรอจะมาทำพิธีกรกับฉันฉันตายแน่ๆอย่างเงี้ย
แค่เขามาเป็นแขกรับเชิญหนูว่าโหยากเลยนะหนูชอบการที่ทีมงานบอกว่าพี่เก๋เก๋ลืมปากแดงๆนะต้องแดงสู้ไว้
อ๋อ
เฮ้อเลย <laughs> เดี๋ยวการเฮ้อคือสู้ใช่ไหมคะ
เต็มที่ได้แค่นี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะแหมวันนี้อุตส่าห์นี่โชว์พุงวิตายฉันขอโชว์ชุดนิดนึง
เขา ไม่ได้โชว์พุง
คอสตูมเขาอุตส่าห์ไปขุดคุยมาให้เนี่ย ตอนแรกใส่อีกชุดหนึ่งดูสิเขาบอกว่าเจ๊เจ๊เปลี่ยนเถอะขอชุดนี้แล้วกันเพราะว่า
<laughs> เดี๋ยว เขาเรียกว่าโชว์เอว
วันนี้นางงามมาเราก็นางงอมไป
นี่ชอบการที่กล้องแพลนมากเลย
ใช่ไหม
กลายเป็นการซูมจากตรงนี้
โอ้ยดีนะเนี่ยที่มันไม่ต่ำลงไปถึงสะดือเดี๋ยวจะเห็นเลยอ่ะสะดือไม่ได้แคะ
คือ นั่นไง ไม่ได้นะคะไม่สตรองเลย
ไม่ถูกต้อง วันนี้นอกจากจะมีนางงามสาวสวยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราแล้วเรายังมีข่าวอะไรบ้างคะ
วันนี้มีหลากหลายข่าวมากเลยค่ะอย่างเช่นข่าวแรกเป็นข่าวของเรียกว่าเป็นนางงามอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้ารู้จักกันดีนะคะก็คือคุณนาตาลีเกบาวาหรือว่าคุณฟ้า
อ๋อ
นี่ตอนนี้เขาท้องแล้วนะ
ค่ะ
ป่องเรียบร้อยนี่มีน้อง
ว้าย กินอ่อนนึกว่ากินเยอะ
เดี๋ยวมีน้องค่ะมีน้อง
กินไม่เยอะ
กิน เยอะเลยรู้สึกเหมือนเป็นตัวเอง
นะแล้วก็นอกจากนั้นค่ะเรามีข่าวดราม่าของคลาส นะ
press
แบงค์คลาส
เลย
ก็จริงๆเขาก็วง Clash นั่นแหละ
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าในวงเขาเนี่ยหนึ่งในสมาชิกของ Clash เนี่ยโดนทำร้ายร่างกายอ่ะพูดภาษาชาวบ้านก็คือโดนดักโดนซ้อมโด
โดนดักตีประมาณนั้น
นดักตีทีนี้แหมในเมื่ออยู่สมาชิกวงเดียวกันเพื่อนรักอย่างแบงค์เงี้ยนะก็อยู่เฉยไม่ได้
ค่ะ ยอมไม่ได้จริง
ถ่ายรูปเพื่อนที่โดนซ้อมสะบักสะบอมลงเสร็จปุ๊บนี่เลยแท็กไปทั่วประเทศ
โอ้โห
ใครที่มันทำเพื่อน ครูเนี่ยนะ
ครูนะเพื่อนของครูนะคุณครู
<laughs> เจอกันแน่นะแน่จริงมาหาเขาเลยเขาบอก
นี่ มาถ้าเป็นเพื่อนพี่เก๋อย่างนี้ไหมคะแท็กบ้างไหมคะ
อ๋อพี่ก็จะลงแท็ก ก็ ดิฉันไม่เกี่ยวนะคะเคลียร์กันเป็นกรณีไป
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น
ดิฉันไม่เกี่ยวนะคะ
ใช่ค่ะและอีกหนึ่งข่าว
นั่น อีกหนึ่งค่ะ
อันนี้นะคะเป็นข่าวของคุณบ๊วยค่ะคุณบ๊วยเชษฐวุฒินะคะที่หลายๆคนบอกว่าสรุปแล้วตอนนี้เรื่องลูกเป็นยังไงบ้างบอกปีใหม่ขอเปลี่ยนตัวเองนิดนึง
ค่ะ ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ดราม่าเนาะที่แบบ
เยอะมาก
ก็ข่าวว่าน่ะทิ้งครอบครัวแล้วไปมีภรรยาอีกท่านอื่นๆอย่างเงี้ยครั้งนี้คุณบ๊วยก็กลับมาแล้วก็บอกว่าปีใหม่นี้เดี๋ยวจะปรับปรุงตัวเองแต่ว่าจะปรับปรุงเรื่องของอะไรบ้างแล้วเขาจะกลับมาอยู่ร่วมบ้านกันไหมนะคะเดี๋ยวติดตามกันเอาละนะมิสแกรนด์บอกไปแล้วไง
อื่นๆ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไม่ได้เลยสะกิดไม่ได้นะคะที่นี่
มิสแกรนด์เมื่อกี้เนบอกไปแล้วไงเธอสวยขนาดนั้นฉันต้องบอกก่อนเลยอย่างนี้นะคะเอาล่ะ
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าเกริ่นเอาไว้ก่อนเลย
ใช่ค่ะก็อย่าลืมนะติดตามพวกเราแล้วก็สามารถ SMS เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะใครอยากคุยพิมพ์ตัว S ตามด้วยข้อความแล้วส่งมาเลยที่ 4642242 รวมถึง MMS นะคะ 4642422 ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็รับชมนะคะหลากหลายช่องทางนะคะ CTH นะคะระบบ HD ค่ะช่อง 500 นะคะ SD ช่อง 550 ค่ะ
ค่ะ
PSI นะคะช่อง 313 GMMZ ค่ะช่อง 193 แล้วก็ SUNBOX ค่ะช่อง 141 ค่ะ
ใช่แล้วนะคะส่วนตอนนี้ค่ะเดี๋ยวพักฟังเพลงกันก่อนช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาอัปเดตข่าวกัน2เพลงจัดไป
อยากมีสามีค่ะจากกล้วยนะคะคองหอยโข่งค่ะแล้วก็มองให้เต็มตาจากฝนธนสุนทรค่ะ